เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับเป๊กกี้ศรีธัญญาหรือดรุณีสุทธิพิทักษ์ที่สร้างชื่อจากการเข้าแข่งขันช่วงหาเงาเสียงในรายการกิ๊กดูสงครามเพลงจนตอนนี้สาวเป๊กกี้นั้นมีทั้งงานพิธีกรงานโชว์ตัวละครเป็นที่ทราบกันดีว่าเป๊กกี้ศรีธัญญานั้นมีผลงานทั้งแสดงภาพยนตร์ละครและพิธีกรเช่นภาพยนตร์หลวงพี่แจ๊ส ห้าจี และตุ๊ดตู่กู้ชาติละครเช่นพ่อมดเจ้าเสน่ห์สาวน้อยอ้อยคว้านและสามีตีตราชื่อในวงการของเป๊กกี้ศรีธัญญาถูกตั้งโดยสิริพรอยู่ยอดตั๊กกรรมการในรายการกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านนั่นเอง จากการที่เป็กกี้ไปประชันเงาเสียงหญิงลีศรีจุมพลออกอากาศเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต้องบอกว่าล่าสุด เป๊กกี้ศรีธัญญาไม่มีกักโพสต์คลิปกราบขอเลขเด็ดแม่พึ่งพุ่มพวง ดวงจันทร์ได้มาสามตัวเต็มๆโดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่ากราบแม่ค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวัดทับกระดานสุพรรณบุรีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสตาพามูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพุ่มพวงดวงจันทร์ศูนย์แปดเก้า